สวัสดีค่ะ เอ บี เอ็ม Service ชลบุรีนะคะ คลิปนี้นะคะอาจจะยาวนิดนึงนะคะ แอมก็จะมาแนะนำบลูทูธตัว Maxto M สาม นะคะสำหรับพี่ๆที่ติดตั้งไปแล้วนะคะ ยังใช้งานไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะคะ ยังสับสนอยู่นะคะว่าปุ่มไหนใช้งานยังไง เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอนี้กันนะคะสำหรับพี่ๆที่ติดตั้งไปแล้วนะคะ แน่นอนว่าจะต้องมีการเชื่อมต่อนะคะบลูทูธเข้ากับอุปกรณ์มือถือแล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งวันนี้แอมเชื่อมต่อบลูทูธ Maxto M สาม เข้ากับ iPad นะคะ เพื่อที่จะได้เห็นหน้าจอกันแบบว่าชัดเจนนิดนึงนะคะ ปุ่มแรกนะคะก็คือปุ่มเปิดเครื่องนะคะ หลังจากที่เราเปิดตัวบลูทูธไปแล้วใช่ไหมคะ มันจะมีไฟขึ้นบอกสถานะตรงนี้ก็คือเป็นไฟสีฟ้านะคะ เดี๋ยวแอมก็จะมาแนะนำวิธีการที่เราจะเน็กเพลงยังไง ย้อนเพลงยังไง เพิ่มเสียงลดเสียงยังไงนะคะ ก็เลือกแอปพลิเคชันที่เราต้องการจะเปิดเพลงขึ้นมาหนึ่งแอปนะคะ แล้วก็กดเล่นนะคะ กดเล่นไปปุ๊บเนี่ย พอเหมือนว่าเอ๊ะเสียงมันเบาไปหรือเปล่านะคะ เราก็ใช้วิธีการหมุนตามเข็มนาฬิกาเพื่อที่จะเพิ่มเสียงนะคะ โดยเป็นการหมุนค้างนะคะ ถ้าเราได้ยินเสียงปี๊บนะคะ หรือว่าจะปี๊บปี๊บ หรือว่าปี๊บปี๊บปี๊บแบบนี้นะคะ มันอยู่ที่การที่เราหมุนด้วยนะคะ ถ้าเราหมุนค้างนานเกินไป มันก็จะมีเสียงปี๊บขึ้นมาหลายๆครั้ง นั่นคือ ระดับเสียงสูงสุดแล้วนะคะ คือบลูทูธสามารถดังได้เท่านี้นะคะ แต่ถ้าสำหรับบางคนที่ โอ้โห เสียงขนาดนี้มันดังเกินไปนะคะ เดี๋ยวเรามาลดเสียงกันค่ะ วิธีการลดเสียงก็คือเราหมุนย้อนเข็มนาฬิกาโดยเป็นการหมุนค้างเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวแอมจะอธิบายหลักการง่ายๆนะ หมุนลงนะคะ เป็นการลดเสียง หมุนขึ้นคือการเพิ่มเสียง และทุกๆครั้งการเพิ่มเสียงหรือลดเสียงจะต้องเป็นการหมุนค้างนะคะ ทีนี้พอเราเพิ่มเสียงลดเสียงได้ระดับเสียงที่ต้องการแล้วเนี่ย เราอยากจะเปลี่ยนเพลงนะคะ การหมุน หมุนขึ้นนะคะ ก็คือหมุนตามเข็มนาฬิกา หมุนตามเข็มนาฬิกามันจะเป็นเพลงถัดไปนะคะ แต่ถ้าหมุนย้อนเข็มนาฬิกา มันจะเป็นเพลงก่อนหน้า
หมุน
เสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วปรับตั้งระดับเสียงเพลงหน่อยซิ เมื่อกี้เพลงมันเบาไปแล้วก็หมุนค้างตามเข็มนาฬิกาเพิ่มเสียงนะคะ อันนี้คือเสียงที่ได้จากบลูทูธเลยนะคะ เสร็จแล้วไม่อยากฟังนะคะ เบื่อฟังเพลงแล้วเราอยากกดหยุดก็กดไปที่ตรงกลางนะคะ ตรงนี้หนึ่งครั้งกดเล่นก็หนึ่งครั้ง ปุ่มเดียวกันนะคะ กดหยุดกดเล่นนะคะ ปุ่มเดียวกันนะคะ สังเกตที่หน้าจอ iPad ด้วยนะ ว่ามันมีการหยุดการเล่นนะคะ ก็นี่เลยค่ะ วิธีการฟังเพลงง่ายๆผ่านบลูทูธ Maxto M สาม นะคะ อยากได้เสียงระดับไหนก็หมุนได้เลย อยากได้เพลงไหนก็หมุนได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยพอเวลามีคนโทรเข้าโทรออกก็จะใช้ปุ่มเดียว ปุ่มเดิม ปุ่มนี้นะคะ กดหนึ่งครั้งรับสาย กดอีกหนึ่งครั้งวางสาย กรณีที่เราฟังเพลงอยู่ไม่ต้องตกใจค่ะ เวลาเรากดวางสาย เราไม่ต้องไปกดเล่นเพลงนะ เพลงมันจะเล่นของมันขึ้นมาเองโดยอัตโนมัตินะคะ หากว่าเราฟังเพลงอยู่ แต่ถ้าเราไม่ได้ฟังเพลงอยู่ มันก็จะไม่มีเพลงขึ้นมานะคะ โอเคเนาะวิธีการก็ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวแอมทวนให้อีกรอบนึงนะ กดเล่นเพลง อ่ะ อันนี้กดหยุดนะคะ กดเล่น กดหยุด ก็คือเป็นปุ่มเดียว ปุ่มเหมือนกัน ปุ่มเดิม ปุ่มนี้นะคะ ปุ่มสีดำๆตรงกลางใหญ่ๆตรงนี้เลยนะคะ กดหนึ่งครั้งเล่นเพลง กดหนึ่งครั้งหยุดเพลง กดหนึ่งครั้งรับสาย กดหนึ่งครั้งวางสาย ใช้ปุ่มนี้เป็นปุ่มคำสั่งนะคะ ปุ่มเดียวสั่งได้หลายคำสั่ง ทั้งเล่นเพลง หยุดเพลง รับสายวางสายนะคะ next นะคะ อันนี้คือ next นะ next เพลง หมุนไปข้างหลังค่ะ หรือว่าหมุนตามเข็มนาฬิกา แต่ถ้าจะเป็นเพลง before นะคะ ก่อนหน้าเราก็หมุนย้อนกลับคืนมาแค่นั้นเองนะคะ เสร็จแล้วพอเราไม่อยากใช้งานแล้ว จบทริปแล้ว ต้องเก็บหมวกแล้ว ต้องถอดบลูทูธไปชาร์จแล้ว อย่าลืมปิดเครื่องนะคะ ปิดเครื่องก็ปุ่มเดิมค่ะ เป็นปุ่มนี้นะคะ กดค้างไว้ค่ะ ในหูเราจะได้ยินว่า power off นะคะ เพลงที่เล่นอยู่เมื่อกี้ก็จะหยุดไปของ อ่า ไปโดยอัตโนมัตินะคะ
ที่เรา
ฟังเพลงเบื่อแล้วอะไรแล้ว เราปิดตัวบลูทูธไปแล้วนะคะ ไม่ต้องตกใจนะว่าวิดีโอยังจะใช้งานได้ไหมอะไรได้ไหมนะคะ ถ้าตัวตัวเครื่องนะคะ ยังมีแบตเตอรี่อยู่เราก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะคะ วิธีการเปิดวิดีโอนะคะ มันจะแบ่งออกเป็น อ่า การเปิดเครื่องนะคะ การกดบันทึกวิดีโอ การกดหยุดวิดีโอ และการปิดวิดีโอนะคะ วิดีโอมันจะมีสี่สเต็ปนะคะ ก็คือการเปิดเครื่อง การบันทึก การหยุด และก็การปิดนะคะ การเปิดเครื่องนะคะ อ่า การเปิดวิดีโอนะคะ ไม่ใช่การเปิดเครื่อง การเปิดวิดีโอก็คือกดไปที่ปุ่ม ปุ่มนี้นะคะ ที่เป็นรูปวิดีโอนะ กดหนึ่งครั้งค้างไว้นะคะ กดหนึ่งครั้งค้างไว้นะคะ อันนี้คือสเต็ปแรกนะคะ ก็คือกดเปิดวิดีโอ สเต็ปที่สองก็คือการกดบันทึกวิดีโอ กดไปที่ปุ่มเดิม แต่กดแค่หนึ่งคลิก อันนี้คือสตาร์ทอยู่นะคะ สังเกตไฟว่าเวลาสตาร์ทเนี่ย ไฟเขียวจะติดค้างแบบนี้นะคะ สเต็ปที่สาม กดหยุดวิดีโอ ก็กดหนึ่งครั้งเหมือนกันนะคะ ที่ปุ่มนี้ปุ่มเดิม พอเราเลิกใช้งานแล้วอะไรแล้วกดปิดวิดีโอค่ะ ก็กดค้างเหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือ off ไปเลย ไฟก็จะดับนะคะ ไม่มีไฟเขียวกระพริบหรือว่าไฟเขียวค้างนะคะ เดี๋ยวแอมจะมาบอกวิธีการดูสถานะไฟนะคะ การเปิดวิดีโอ step แรกค่ะ กดค้างหนึ่งครั้ง วิดีโอ on นะคะ ถ้ามีไฟเขียวกระพริบแบบนี้ คือมันก็แค่ on นะคะ แต่ว่ามันยังไม่ยังไม่ได้กด start นะคะ ยังไม่ได้เริ่มการบันทึกหรือว่าอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ อันนี้คือเปิดเฉยๆนะคะ step ที่สอง กดบันทึกค่ะ กดไปหนึ่งครั้งตรงนี้นะคะ หนึ่งคลิกพอนะคะ สังเกตว่าไฟเขียวตรงนี้มันจะติดค้างนะคะ แล้วในหูก็จะได้ยินว่า Start Recording นะคะ นี่คือ step ที่สองนะ step ที่สามนะคะ อยากจะกดหยุดนะคะ แล้วก็กดไปหนึ่งครั้งตรงนี้หนึ่งคลิกค่ะ อันนี้คือเป็นการ pause นะคะ หรือว่าหยุดชั่วคราว หรือว่าการหยุดนะคะ แล้วก็ step ที่สี่ก็คือการปิดนะคะ กดค้างไว้นะคะ มันก็จะบอกวิดีโอ off แล้วก็จะไม่มีไฟอะไรขึ้นมา ทีนี้มันจะมีปุ่มถ่ายรูปตรงนี้นะคะ เราก็ต้องทำให้วิดีโอไปอยู่ step ที่สองนั่นก็คือเปิดวิดีโอแล้วก็บันทึกวิดีโอนะคะ อันนี้คือ step แรกก็คือเปิดขึ้นมานะคะ ไฟเขียวกระพริบตรงนี้เรายังกดถ่ายรูปไม่ได้นะคะ เราต้องกดวิดีโอมาที่ step ที่สองนะ ก็คือการกดบันทึกวิดีโอนะคะ กดไปเลยค่ะหนึ่งครั้ง อันนี้ก็ start recording อยู่นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยพอไฟเขียวมันติดค้างอยู่แบบนี้ก็คือเราอยู่วิดีโอที่ step สอง ก็คือว่าวิดีโอเราบันทึกอยู่นะคะ เราก็สามารถกดถ่ายรูปได้เลย กดหนึ่งครั้งค่ะ กดหนึ่งครั้งแล้วปล่อยนี่นะคะ ก็จะได้ยินเสียงชัตเตอร์นี่คือเก็บภาพไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยพอเราใช้งานไปแล้วเนี่ยเราอยากจะดึงวิดีโอนะคะ อยากจะดึงวิดีโอนะคะ เราก็กดให้วิดีโอมันมาอยู่ที่ step ไหนก็ได้ค่ะ จะ pause อยู่จะเล่นอยู่จะบันทึกอยู่อะไรก็ได้นะคะ แต่วิดีโอต้องมีสถานะไฟเขียวค้างแบบนี้นะคะ เราก็กดไปที่สัญลักษณ์กล้องถ่ายรูปก็คือ Wi-Fi นะคะ ทีนี้พอเวลาเรากดถ่ายรูปเนี่ยเรากดแค่หนึ่งครั้งหนึ่งคลิกถูกไหมคะ แต่พอเวลาเราจะกดเปิด Wi-Fi เราจะต้องกดค้างไว้นะคะ ตรงตรงรูปกล้องตรงนี้นะ เราจะได้ยินว่า Wi-Fi on แล้วสถานะไฟตรงนี้มันจะเป็นเขียวกระพริบนะคะ แล้วก็เข้ามาเลือกแอปพลิเคชันนะคะที่
หลังจากที่เราเปิด
ทาง
Wi-Fi
ตัวเครื่องไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็มาเปิดที่แอปพลิเคชันนะคะ ซึ่งเราได้โหลดกันไว้แล้วนะคะ ตั้งแต่ติดตั้งตัว Bluetooth นะคะ เราก็เข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมาอยู่หน้านี้นะคะ แล้วก็เลือกไปที่วิดีโอที่เราต้องการจะดึงไฟล์ออกมานะคะ มันก็จะมีวิดีโอให้ให้เลือกนะคะ สมมุติว่าเราอยากได้เป็นวิดีโออันนี้นะคะ เราก็แค่แตะค้างเข้าไปนะคะ จนมันขึ้นเครื่องหมายเครื่องหมายถูกแบบนี้นะคะ เราก็กดดาวน์โหลดที่มุมมุมนี้นะคะ เป็นลูกศรชี้ลงแบบนี้ แล้วก็เวลาดาวน์โหลดมันจะมีแถบตรงนี้ค่ะ ขึ้นว่าโหลดได้เท่าไหร่แล้วนะคะ ถ้าเราเลือกมากกว่าหนึ่งวิดีโอ ตรงนี้มันก็จะเป็นศูนย์ทับสมมุติห้าวิดีโอจะเป็นทับห้านะคะ วิดีโอที่โหลดเสร็จแล้วมันก็จะมาอยู่เลขตัวแรกตรงแทนเลขศูนย์นะคะ แต่นี้แอมเลือกแค่วิดีโอเดียวก็เลยขึ้นแค่เลขหนึ่ง อันนี้ดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ แต่ทีนี้ได้ไฟล์วิดีโอไปแล้วอยากได้รูปด้วยนะคะ เราไม่ต้องไปสนใจตรงสตาร์ตรง pause ตรงนี้นะคะ ปล่อยมันทำของมันไปเลยนะคะ เราก็แค่กดเลือกตรง Image นะคะ ที่เราอยากจะได้นะคะ เรากดเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีไฟล์ขึ้นมานะคะ เราก็กดแช่ไปเหมือนเดิมนะคะ เพื่อให้ขึ้นเครื่องหมายถูกสีส้มแบบนี้เราเลือกได้มากกว่าหนึ่งนะคะ แต่นี้แอมโหลดแค่อันเดียวเนาะ แล้วก็ไปที่ลูกศรชี้ลงตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็โหลดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะขึ้นตรงนี้ รูปภาพถ้าเราโหลดแค่รูปสองรูปมันจะไม่ได้มีแถบขึ้นด้านบนเหมือนวิดีโอนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้เวลาอะไรเยอะนะคะ เสร็จแล้วพอได้ไฟล์ที่เราต้องการแล้วเราก็กดหน้าจอออกไปปกติค่ะ มันก็จะไปอยู่ตรงในรูปภาพของเรานะคะ ก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ ที่เราที่เราโหลดมา มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนวิดีโอต่างๆ ก็จะมาอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ หลักการทำงานก็เท่านี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยพอเราพอเราได้ไฟล์วิดีโอหรือว่าไฟล์รูปภาพที่ต้องการแล้วนะคะ จะจบการทำงานแล้ว เราไม่ต้องไปกดปิด Wi-Fi หรืออะไรนะคะ เราก็กดปิดวิดีโอไปได้เลยค่ะ อันนี้ก็ off แล้วสัญญาณ Wi-Fi ก็จะถูกตัดไปโดยอัตโนมัตินะคะ หลักการทำงานก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแอมจะมาทวนอีกรอบนึงนะ กดเปิดวิดีโอหนึ่งครั้งค้างไว้จนกว่าจะมีสัญญาณไฟสีเขียวขึ้นมาแบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าฟังในหูก็จะได้ยินว่าวิดีโอ on วิธีการเปิดเสร็จแล้วเราก็มาที่step สองก็คือกดคลิกหนึ่งครั้งเพื่อเริ่มบันทึกวิดีโอนะคะ ได้วิดีโอบันทึกวิดีโออยู่อยากได้รูปกดถ่ายรูปค่ะ นะคะ เสร็จแล้วได้รูปแล้วได้วิดีโอแล้วไม่อยากถ่ายแล้วอยากจะ save แบตเอาไว้ถ่ายวิดีโอที่ทางข้างหน้านะคะ กลัวแบตไม่พอแล้วก็กด pause ไปหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วจบทริปแล้วต้องการดึงไฟล์วิดีโอนะคะ เราก็กดค้าง เพื่อที่จะเปิดสัญญาณ Wi-Fi นะคะ แค่นี้เลยนะคะ เสร็จแล้วดึงไฟล์เสร็จแล้วดึงรูปภาพเสร็จแล้วนะคะ จะต้องปิดการใช้งานของตัวเครื่องนะคะ เราก็กดที่วิดีโอค้างไว้นะคะ เพื่อปิด แล้วก็ทุกๆการใช้งานนะคะ ทุกๆครั้งหลังการใช้งานนะคะ อย่าลืมเช็คว่าเราปิดวิดีโอไปแล้วเนี่ย ตรงบลูทูธตรงนี้ปิดหรือยังนะคะ ก็อย่าลืมเช็คด้วย เช็คจากสถานะไฟนะคะ ยืนดูเขาสักแป๊บหนึ่งหรือไม่ก็กดซ้ำไปเลยนะคะ เพื่อความชัวร์นะคะ อันนี้ก็เรียบร้อยนะคะ จบการทำงานของ Maxto M สาม นะคะ ถ้ามีตรงไหนที่ไม่เข้าใจอะไรยังไงก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ขอบคุณค่ะ